สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการกรุงธนบุรี FC อัปเดตครับกลับมาพบกับแฟนฟุตบอลพันธุ์แท้ชาวฝั่งธนกันอีกครั้งนึงครับ และเมื่อช่วงต้นรายการที่ผ่านมาครับแหมก็คือจังหวะการยิงจุดโทษของทีมเพชรบุรี FC ครับในเกมที่พวกเขานั้นบุกมาชนะกรุงธนบุรี FC ได้ด้วยสกอร์0-1ครับในครึ่งฤดูกาลแรกที่ผ่านมาครับก็มาเลยครับวันนี้ครับเราจะมาดูบรรยากาศการฝึกซ้อมและความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมกรุงธนบุรี FC ครับก่อนเกมที่จะบุกไปเยือนเพชรบุรี FC ในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้กันครับ ก็สำหรับบรรยากาศการฝึกซ้อมจะเข้มข้นขนาดไหนครับไปติดตามรับชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
I think I can dodge bullets if you wanna rock. Tell me you love the killers, I might give you a job. You'll be working on our business, just call me Lord Sugar. The sweetest that you've been with, I'll never fire you. You be too hot to extinguish. I deal with power moves, checkmate, game finished. The trick is not to lose, that's the only way you're winning. I know I'll never give in. Yeah, cause I've survived mosh pits with some super fly drop kicks, only my chain swinging. Yeah, 'cause I ain't into boxing, no, I don't bother with women. Yeah, it's been a blur. Yeah, it's been a blur. I've been throwing stone roses, sipping on my oasis, feeling like the verse. It don't work, only if your Fred does. Yeah, it's been a blur. I do it my way. I'm a little too heavy for you lightweight. Wait, wait, wait. My baby gets a migraine.
ครับผมและผู้ชายที่อยู่ข้างผมนี่ครับก็คือโค้ชอาภาโนยินผันครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกรุงธนบุรี FC ครับสวัสดีครับโค้ชอาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมโค้ชอาครับวันอาทิตย์นี้ครับเราจะบุกไปเยือนเพชรบุรี FC ครับผม
ครับ
ความมั่นใจล่าสุดของเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ สำหรับความพร้อมของทีมเราก็สำหรับอาทิตย์นี้ที่จะไปเยือนเพชรบุรี ถือว่ามีความพร้อม 80-90% นะครับซึ่งเมื่อถึงวันแข่งก็น่าจะ 100% ครับผม
แล้วส่วนของสภาพร่างกายนักเตะของเราตอนนี้ครับความฟิตอะไรเป็นอย่างไรบ้างครับ
หลังจากที่ได้เริ่มซ้อมต้นสัปดาห์ซึ่งผมก็ได้ประเมินวิเคราะห์จากเกมที่แล้วแล้วเนี่ยก็ ใส่วิธีการในการที่จะ ทำให้สภาพร่างกายของนักเตะเนี่ย มีความแข็งแรงแล้วก็ มีความพร้อมที่จะเล่นตลอด 90 นาทีได้สบายๆเพราะฉะนั้นผมก็ไม่น่าเป็นห่วงครับผมครับผม
ครับผม เพชรบุรี FC ครับตอนนี้โค้ชอาใครๆก็รู้ว่าเป็นทีมที่มาแรงมาก แท็กติกครับที่จะใช้เผชิญหน้ากับเพชรบุรี FC ครับโค้ชอาวางไว้อย่างไรครับ
ครับโอ้เป็นแผนที่ลึกซึ้งมากนะครับหลังตุ้มกลางมั่วหน้าวิ่งครับ <laughs> ซึ่งเป็นแผนอันนี้ผมพูดเล่นนะฮะซึ่งเป็นแผนที่มีไว้ในใจแล้วก็คือการเล่นแบบรัดกุมแล้วก็
ครับผม ครับ
มีความแน่นอนว่าเพชรบุรีเป็นทีมที่ไว้ใจไม่ได้
ครับผม
ประมาทไม่ได้
ครับ
ซึ่งเขามีความอันตรายทุกวินาทีเพราะนั้นผมก็จะมีความละเอียดกับแท็กติกในการที่จะ สู้กับทีมอย่างเพชรบุรีก็คือความแน่นอนครับผมครับผม
สุดท้ายครับโค้ชอาครับนี่ครับแฟนบอลของเราครับไม่เคยทิ้งพวกเราครับนัดนี้ครับผมเชื่อว่าพวกเขาต้องไปให้กำลังใจพวกเราอีกแน่ครับ อยากให้โค้ชอาได้พูดถึงแฟนบอลที่จะตามไปหน่อยครับ
ครับผม สำหรับแฟนบอลทุกท่านนะครับที่เคยไปให้กำลังใจเราตลอดทุกแมตช์ที่ผ่านมาแล้วก็มีความสุขกับการเล่นของเรา ผมก็เชื่อว่าแมตช์หน้าเนี่ย เราอาจจะสร้างความสุขให้กับท่านได้อีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมและนี่ก็คือเสียงของโค้ชอาภาโนจินมันครับเป็นกุนซือทีมกรุงธนบุรี FC ครับวันอาทิตย์นี้ครับรับรองครับระเบิดความมันแน่นอนครับผม
I can dodge bullets if you wanna rock. Tell me you love the killers, I might give you a job. You'll be working on our business, just call me Lord Sugar. The sweetest that you've been with, I'll never fire you. You be too hot to extinguish. I deal with power moves, checkmate, game finished. The trick is not to lose, that's the only way you're winning. I know I'll never give in. Yeah, cause I've survived mosh pits with some super fly drop kicks, only my chain swinging. Yeah, cause I ain't into boxing, no. I don't bob and weave women. Yeah, it's been a blur. Yeah, it's been a blur. I've been throwing stone roses, sipping on my oasis.
ครับผมและที่คุณผู้ชมครับได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือบรรยากาศการฝึกซ้อมและความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมกรุงธนบุรี FC ครับก่อนเกมที่จะบุกไปเยือนเพชรบุรี FC ในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้ครับ ก็แฟนคลับพันธุ์แท้ท่านใดครับติดตามครับสามารถเข้าให้กำลังใจตั้งแต่พวกเราในขอบสนามได้ครับผมหรือว่าจะรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง KTFC TV ครับ สำหรับวันนี้ครับนักกีฬาทีมงานสตาฟโค้ชและทีมงานรายการกรุงธนบุรี FC อัปเดตทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
Hey, and I ain't claiming to be free. For the past few months, I've been raving every week. Started off a nightmare, then it changed into a dream. Now.